โอ้โห นี่มันวิวในฝันชัดๆ ถ้าได้นั่งทำงานแล้วมีวิวแบบนี้เนี่ยนะ จะไม่โดดงานสักวันหนึ่งเลยให้ตายเถอะ อืม จริงครับ อ้าว คุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Good Jobs ครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมออฟฟิศในฝันของหลายๆคน ไปดูนะครับว่าแต่ละออฟฟิศเนี่ยทำไมเราจึงอยากจะมาทำงานที่นี่ มันมีอะไรน่าสนใจ เขาทำอะไรกันบ้าง มีงานที่เหมาะกับเราไหม วันนี้เราจะเริ่มกันด้วย บริษัทที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่หนุ่มสาวอยากมาทำงานด้วยมากที่สุดนะ ติด top สิบ เลยนะครับ ผมว่าทุกคนรู้จักอะทุกคนเคยใช้บริการธุรกิจของบริษัทนี้นะครับ ผมเองนี่ก็โดนไปเยอะเหมือนกัน ที่นี่คือ Shopee ครับ พอบอกอย่างนี้รู้จักเลยทันทีใช่ไหมครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำสถิติคือภายใน ห้า นาที ขายสินค้าไป สิบเอ็ด ล้านชิ้นนะครับ โอ้โห ซึ่งในนั้นก็มีของผมอยู่หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักออฟฟิศที่นี่ครับ เขาทำงานอะไรกันบ้าง มีงานที่เหมาะกับเราไหม และถ้าเราอยากทำที่นี่ เราต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับคนที่เขาทำงานที่นี่จริงๆกัน ตามผมมาครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาพบกับผู้บริหารของ Shopee นะครับ คุณอสุขชยาปาลีวงศ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศ Shopee นะคะวันนี้
ออฟฟิศสวยมากเลยครับคุณอนี่คือทำหน้าที่เป็นผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาด
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ Shopee ประเทศไทย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แปลว่าใครจะสมัครตำแหน่งนี้เสียใจด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ยังไม่ว่างนะฮะ
ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ
เก็บไว้ก่อนนะแต่ตำ
<laughs> แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆยังมี
ยังมีอยู่นะโอเค
ค่ะ
ในช่วงแรกนี้อยากจะเริ่มจากตรงนี้ครับ คือผมอยากรู้ว่าอาการของออฟฟิศที่ขายของ สิบเอ็ด ล้านชิ้นภายใน ห้า นาทีเนี่ยบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อืมคือจริงๆออาจจะเกริ่นก่อนว่าปีเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นสถานการณ์ปกติละกัน เราก็ยัง work from home กันอยู่อ่ะออเล่าในอดีตก่อน ปกติแล้วใน
ครับ
Double Date Campaign ทุกๆปีเนี่ยค่ะเราจะมีการจัดเป็น
ครับ
celebration คือออฟฟิศเนี่ยก็คือจะมีลูกโป่งลูกโป่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือจะจัดให้เป็นเหมือนเป็นวันพิเศษซึ่งเป็น celebration เลย ซึ่งวันเราก็จะมีการเลี้ยงอาหารพนักงาน มีการแบบอ่ะ after you มาอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือมีแบบยิ่งใหญ่
คือสนุก คือพนักงานก็สนุกไปด้วยในวันนั้น
ใช่เพราะเราก็เหมือนเป็นการตอบแทนกับพนักงานด้วย เพราะว่าการที่เราจะจัด
อ๋อ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งวันเนี้ยค่ะคือมันมีการเตรียมการล่วงหน้าเป็นหลักเดือนซึ่งปกติแล้วเราก็จะมีการจัด
ครับ ครับ
บางทีเราก็มีคอนเสิร์ตเล็กๆให้ตอนเย็นอะไรเงี้ย
นะฮะ
เป็นแบบอาจจะอาจจะไม่ใช่คอนเสิร์ตขนาดนั้น อาจจะแค่ดนตรีสดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อาเอาเอา
ซึ่งเราว่ามันก็เป็นหนึ่งวันที่พนักงานตั้งตารอแล้วกันว่ามันจะเป็น
โอ้
celebration แต่ว่าในช่วง work from home เนี่ยเราก็พยายามที่จะเก็บ element อะไรบางอย่างให้มันยังอยู่
อืม แค่ฟังตรงนี้ก็เริ่มรู้สึกอยากสมัครงานที่นี่แล้วนะครับ ขนาดวันหนักๆแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับทำงานกันไป celebrate กันไป แต่อยากจะเห็นบรรยากาศโดยรวมครับ เพราะว่าผมมาแค่ตรงส่วน
ได้เลย
reception นี่ก็สวยงามมากแล้วเนี่ยนะครับ อยากรู้ว่าที่นี่แผนกต่างๆ ออฟฟิศส่วนต่างๆ หน้าตาเป็นยังไง คุณออพาเดินทัวร์หน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะพาพาได้เลยได้เลยค่ะ
ไปเลยครับ ไปทางไหนก่อนดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น Reception ก็คือเข้ามาจะเป็น
โอเค ทุกคนมาก็ต้องมาเจอกันที่นี่ก่อน
ใช่จะมาเจอกันที่นี่ก่อน
ที่นี่คือที่ไหนก่อนอื่นเลยตึกนี้คือตึก
ซึ่งเราจะมีน้องตัวนี้ตึกสิงห์ค่ะสิงห์คอมเพล็กซ์
ตึกสิงห์ตรงอโศกอ่าอโศกเพชรบุรีนั่นเอง
อโศกเพชรบุรีใช่ เราจะมีน้องต้อนรับ
อ๋อ
ซึ่งน้องอันนี้ก็คือเป็นมาสคอต
โอเค
ของ Shopee ชื่อว่าช็อกกี้
ชื่อช็อกกี้โอเค
ก็คือมาจากหมาคอกี้กับ
อ๋อ
Shopee รวมกัน ก็คือเป็นช็อกกี้นะคะ
โอเค
ก็คือจะมีน้องต้อนรับอยู่ แล้วก็อันนี้ก็
เฉินหลงไม่มาต้อนรับด้วยเหรอครับผมอยากเจอเฉินหลงมากเลย
อ๋อก็อยากเจอค่ะอ๋อยังไม่ได้เจอ
อ๋อโอเคโอเคเจอน้องช็อกกี้ไปก่อนโอเค
เจอน้องช็อกกี้ไปก่อน แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นห้องประชุมต่างๆ
อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น pantry area ปกติแล้วเราจะมีขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปังขนมปังตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ในการที่จะอาหารเช้า พวกอาหารเช้าซีลงซีเรียลที่ที่
ซึ่งซึ่งจะจะมีทั้งหมดกี่มื้ออะครับที่จัดเตรียมไว้
ช่วงเช้าเราจะให้พนักงานดูแลตัวเอง ก็คือเราจะมีขนมปังวางตรงนี้ซีเรียลวางตรงนี้จัดการตัวเอง
โอเค อ๋อแล้วก็ดูแลตัวเองไป
แต่ว่าช่วงเย็นเราจะมีให้ก็คือเป็น โอ ที meal ก็คือสำหรับคนที่อยู่ดึก
โอเคทำงานเกินเวลา
ก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ไลน์
เอาไปบุฟเฟ่ต์ไลน์ตรงนี้เลย
เป็นบุฟเฟ่ไลน์ใช่เออจะจะอยู่ชั้น
โห
ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะพาลงไปดูใช่ใช่ใช่ก็เป็นบุฟเฟ่ไลน์
อ๋ออีกอีกอีกที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเป็นสวัสดิการดูแลพนักงาน
ใช่
อ๋อสมมติผมไม่ได้ทำโอทีก่อนกลับบ้านแวะทานก่อนได้ไหมฮะ
ตอนตรงเนี้ยอยู่ได้ตลอด แต่ว่าบุฟเฟ่ไลน์จะเริ่มสองทุ่ม
อ๋อ อ๋อโอเค อยากทานบุฟเฟ่ต์ไลน์อยู่ให้ถึงสองทุ่มฮะ
แล้วอยู่กันอยู่ดึกๆค่ะ
แล้วจะได้ทานนะฮะอ๋อนี่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะแล้วก็
<laughs> ใช่ค่ะ
snack ต่างๆเครื่องดื่มต่างๆแค่แค่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราอยากกรอกใบสมัครแล้วฮะอ่ะไปกันต่อครับ
ไปต่อเลยค่ะ อันนี้คือออฟฟิศเราก็
นี่มี มีบันไดส่วนตัวอยู่ด้านใน
ใช่
นี่คือทาวน์ฮอลล์นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวตามผมมาคุณผู้ชมตามผมมาทางนี้อ่า
ก็คือสามารถที่จะ มากินข้าวมาใช้ชีวิตอะไรกันตรงนี้ได้
โอเค
มีโต๊ะพูลให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะอันนี้คือมีกฎระเบียบไหมฮะว่าในระหว่างทำงานมาเล่นไม่ได้นะหรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเรา ค่อนข้าง open นะคะ บางทีเราสร้างสิ่งนี้มาเพื่อให้เขา relax
เพราะงั้นตรงนี้ก็เหมือนเป็น canteen
เป็น canteen ใช่ใช่ค่ะ
ที่นี่คือเห็นว่าบางทีก็จัดคอนเสิร์ตเล็ก
ใช่ ก็คือจะมีมุมนั้นนะคะที่ที่จะจัดมันเป็นเป็น
ๆอ่า โอเค
กึ่งกึ่งเวทีแพลตฟอร์มขึ้นมาย่อมย่อม
อ่าซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตกันภายใน
ตอนแรกเราจะจ้างคนข้างนอกมาแต่ว่าหลังๆเราเริ่มเห็นแววพนักงาน
ครับ อ่าอ
พนักืงานบางคนก็คือแบบจริงจังสามารถได้เลย
ม สามารถโชว์ได้
แล้วก็คือเราก็มีการเหมือนจัดเป็นเหมือนโหวตด้วย ก็คือทำงาน Shopee เนี่ยก็คือมีหลากหลายความสามารถ <laughs> นอกจากทำงานออฟฟิศแล้วยังมีหลากหลายความสามารถ
<laughs> ร้องเพลงเก่งอาจจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะฮะโอเคตอนนี้เราลงมาที่ชั้นยี่สิบสองนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะก็เป็นสตูดิโอ
โต๊ะ สตูดิโอก็คือเวลาเราเห็นในแอป Shopee ว่ามีคนมาไลฟ์ขายของหรือมีรายการอะไรต่างๆอ๋อโอเค
ใช่ ก็คือจะไลฟ์จากที่นี่ใช่ใช่
นี่เลยใช่ไหมฮะตรงนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
กระดงกระดิ่ง
สมมุติว่าผมอยู่ตรงไหน
<laughs> สิ่งที่สำคัญมากนะคะในการทำไลฟ์ก็คือกระดิ่งอันนี้
ใช่อ๋อนี่มีตัว green screen สามารถเปลี่ยนจอเป็นนู่นเปลี่ยน background ได้
<laughs> มีกรีน ใช่
ราคาพิเศษช่วงนี้เท่านั้น
<laughs>
คือช่วงนี้หลายคนก็ไลฟ์จากบ้านเอาใช่ไหมฮะไม่งั้นผมเดาว่าถ้าบรรยากาศช่วงปกตินี่น่าจะคิวแน่นตลอดเวลา
ใช่ค่ะ อืมปกติเราเราก็เลยต้องมีสองสตูเพราะบางทีเราก็ไลฟ์สองห้องพร้อมกันอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อสลับกันพร้อมกันอีกต่างหาก แจ๋วเลยครับมุมที่ทำให้เราเสียตังค์
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่เองเพราะเสียงกระดิ่งเมื่อกี้เนี่ยมันอดใจไม่ได้นะฮะน่าทำงานมากจริงๆคือผมรู้สึกว่า
อยู่กันอบอุ่นอบอุ่นเนาะ
เนอะมันมันดูไม่เครียดเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเพราะว่าตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วครับว่าถ้าจะมาทำงานที่นี่เอ๊ะมันมีหน้าที่อะไรบ้างบางคนอาจจะนึกไม่ออก
อืม
นั่งแพ็คของเหรอมันหรือหรือมันมีอย่างอื่นนะฮะแล้วก็ถ้าจะมาสมัครงานที่นี่ต้องทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวคงต้อง
ได้เลยค่ะ
ถามคุณออ เอาละครับหลังจากที่คุณออพาเดินทัวร์จนนึกภาพออกแล้วว่าทำงานที่นี่จะทำงานในบรรยากาศไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหน่อยนึงฮะว่าคนที่มาสมัครงานที่นี่เนี่ยตำแหน่งยอดฮิตเลยเนี่ยคือตำแหน่งอะไรเขาอยากทำอะไรที่นี่กัน
เออจริงๆแล้วตำแหน่งที่เรารับเยอะๆอะก็คือพวก Key Account Management
ครับ โอเค
เอ่อหรือว่าเป็นพวกที่เป็นดูแลความสัมพันธ์กับ Seller คือหลายๆคนอาจจะเฮ้ยทำไมเราจ้างตำแหน่งนี้เยอะจังเลยนะทำไมเราเปิดรับตำแหน่งนี้เยอะจริงๆแล้วเราเป็นแพลตฟอร์มเนาะเรามี Seller ที่เข้ามาขายคือฉะนั้นการดูแลร้านค้าของเราอะถือว่าเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากๆเรามีการ
อืม อืม
one on one ดูแลเป็นเป็นรายบุคคลก็มีอะไรเงี้ยค่ะนอกจากจะดูแลเขาแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะ grow ไปกับเขา
ตำแหน่งที่ว่านี่ชื่ออะไรนะขอขอฟังชื่อตำแหน่งอีกทีสิ ฮะ
Key Account Management ค่ะ
Key Account Management ก็คือผู้ดูแล Account หลักหน้าที่ของเขาคืออะไรครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาเปิดร้านค้าหรือว่ายังไงครับ
อืม คือเอาแบ่งเป็นสองก้อนค่ะก้อนที่หนึ่งก็คือดูแล
ครับ
operation การดำเนินธุรกิจการใช้ tool ต่างๆสอนว่าใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับอีกก้อนหนึ่งก็คือร่วมมือกับเขาในการที่จะผลักดันธุรกิจอย่างเช่นผ่านแคมเปญสิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาสินค้ามาโอเคมีการให้คำแนะนำ
อืม คนที่จะมาทำหน้าที่นี้ควรจะมีคุณสมบัติยังไงเนี่ยถ้าต้องมารับหน้าที่เนี่ยฮะ Key Account Management
อื ม คือเอาว่างานเนี้ยมันก็ เหมือนงาน เอ อี เบาๆเนาะที่เราจะต้องรับตั้งแต่
โอเค ดูแลลูกค้า
ต้นจนจบอย่างเงี้ยค่ะเออซึ่งเอาว่ามันก็เออมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องหนึ่งคือต้องจิตใจบริการนิดนึงละค่ะเพื่อที่จะอยากที่จะช่วยเหลือเขาเนาะในการที่ให้เขาโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่สองคือว่าต้องเข้าใจการดำเนินธุรกิจอีคอมเมิร์ซ
อ่า อ่า โอเค ครับ นอกเหนือจากตำแหน่งนี้แล้วมีมีตำแหน่งไหน
จริงๆเราจริงๆ Shopee เราเปิดรับเยอะมากคือไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะอย่างเช่น
ที่น่าสนใจอีกครับ
Marketing เราก็รับค่อนข้างรับค่อนข้างเยอะ
โอเค ครับ
เอ่อ operation เอ่อฝั่งที่เป็นดูแลพวกอ่านโลจิสติกอะไรพวกนี้ก็มี
อ๋อ
หรือว่าแผนกที่เป็นเอ่อ เอช อาร์ ก็รับ
โอเคถ้างั้นเอาโดยรวมไม่ไม่ไม่จำเพาะเจาะจงลงไปคุณสมบัติอะไรที่
ค่ะ
Shopee มองหาในน้องๆที่กำลังจะเข้ามาสมัครงาน
คือออเชื่อเวลาเราสัมภาษณ์คนอย่างเงี้ยค่ะคือออไม่ได้อย่างเช่นเวลาดูเรซูเม่หรือสัมภาษณ์คนอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ออมองหาไม่ได้เป็นคนที่จะต้องจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
ครับ ครับ อืม
คือไม่จำเป็นต้องจบ พี เอช ดี มาเป็นเกียรตินิยมอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็น
อืมอืม
แต่สิ่งที่ออว่าจำเป็นคือการที่เข้ากับ
ครับ
Shopee ได้ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ can do attitude
ครับ
คือฉะนั้นคนที่สามารถที่จะมี attitude อย่างเงี้ยค่ะมันสามารถที่จะปรับเข้ากับสถานการณ์อะไรก็ได้
ครับ
เราไม่รู้อนาคตเป็นยังไงเดือนหน้าเป็นยังไง
อืมอืมอืม
ปีหน้าเป็นยังไง ไม่มีใครรู้แต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะสามารถที่จะที่ที่จะสามารถก้าวไปกับเราได้
ครับ ต้องพร้อม อืม ที่นี่เนี่ยมีเงื่อนไขอะไรไหมฮะเรซูเม่ต้องใส่รูปไหม ต้องใส่ข้อความต้องมีข้อมูลอะไรบ้างฮะ
อืม อืมคือออว่าเรซูเม่อ่ะมันตามชื่อเลยมันก็คือการ represent ตัวเราใช่ไหม
ครับ
หลักๆแล้วออว่าอันนี้อาจจะเป็นทิปสักกันแต่ละคนก็มีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกันอย่างที่หนึ่งที่ออให้ความสำคัญมากๆคือ
อืม ครับ
format บางคนส่งมาเป็น Word เลย
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้อาจแนะนำว่าไม่ไม่ไม่ควรส่งเป็น Word เอาเป็นพี
อ่า มันดูเหมือนไม่ตั้งใจ
ดี เอฟ ละกันเออ
อืม อืม
ในแง่ของ format เช่นฟอนต์โอ้โหบางคนใช้ฟอนต์แบบแฟนซีมากอ่านไม่ออก
อ่า
คือเข้าใจบางคนอยากทำให้มันดูโดดเด่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยมันต้อง
อืม
basic ให้ได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งในเรื่องของ
อืมอืม
format ในเรื่องของการวางหน้า
คือสื่อสารข้อมูลให้เข้าใจง่ายอ่าครับ
ให้ให้ได้ใช่ใช่ อย่างที่สองเลยก็คือความยาวของเรซูเม่คือออาจจะเป็นคนหนึ่งแล้วกัน
อื ม
ที่เชื่อว่าเรซูเม่ถ้าเป็นพนักงานปกติแล้วกันนะคือแบบครีเอทีฟอาจจะแตกต่างกันออกไป
ครับ อืมอืม
อาจจะต้องมี port อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปอย่างเงี้ยแผ่นเดียวพอ
ครับ ต้องจบภายในหนึ่งแผ่น
ใช่
ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน มีผลไหมฮะ
เออจริงๆเป็น A plus ละกันค่ะภาษาจีนอาจจะไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้ที่นี่เท่าไหร่แต่ภาษาอังกฤษเอาว่าก็ยังเป็น
อืม
international language อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีหลายประเทศด้วยหลายๆอย่างก็ยังจะต้อง
อืมอืมอืม อืม
globally connected ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี้ยค่ะภาษาอังกฤษอาจจะจำเป็นนิดนึง
อืม แล้ว Shopee นี่เป็นบริษัทที่เปิดในหลาย ๆ ประเทศ ทำงานที่นี่มีโอกาสที่จะได้ไปเติบโตในสาขาอื่นในประเทศอื่นไหมฮะ
จริงๆ อันนี้เป็นปีแรกที่เราทำกันอย่างจริง ๆ จังๆนะคะคือเราก็มีการดู
ครับ
talent เรามากขึ้น
อื
เรามีทีมที่ที่ที่มาดู
ม
talent management ในแง่ของ talent management เนี่ยเราดูเป็น pool
อืม
เป็นเหมือนกองกลางเนี่ยค่ะและเสร็จแล้วแต่ละประเทศก็สามารถที่จะหยิบไปใช้ได้
ครับ ครับ
ตามใน pool ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็หนึ่งคือเรา
อืม
create mobility แหละ เพราะว่าจริงๆ
ครับ
ประเทศอย่างไปสิงคโปร์อย่างเงี้ยมันชั่วโมงนึงมันก็ไปได้อืมแต่ว่ามันก็จะมีประเทศที่แบบ
แป๊บเดียวเองอืม
exotic มากๆที่คนอยากไป อย่างเช่นอ่ะอยากไปบราซิลอย่างเงี้ยก็มีคนไปเหมือนกัน
ทำงานที่บราซิลโอ้ผมอยากไปดูบอลฮะ <laughs> โอเค
<laughs> เราเราเพิ่งส่งพนักงานไปไปไปทำที่บราซิลด้วยเหมือนกัน
แล้วฮะโอ้โหได้ดูบอลกันมันเลยอะก็ก็คือแปลว่ามีโอกาส
<laughs> มีโอกาส
Office hour ที่นี่เป็นยังไงฮะ ต้องเข้างานเช้ามากไหมฮะ เลิกงานดึกไหมฮะ
officially working hour ของเราคือ สิบโมงถึงทุ่มหนึ่ง แต่ว่า
สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งวุ้ยเข้างานสายมากเลยอะสบายเลยเนี่ย
เข้างานสายเข้างานสาย ใช่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือพอมันทำงานไปเรื่อยมันก็จะอยู่
อยู่ดึก
อยู่ดึกกันไปแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้าง flexible แหละค่ะในแง่ของ working hour เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ดูที่
อืม
output แหละ ถ้างานเสร็จ
อืม
และยิ่ง e-commerce อย่างเงี้ยมันออนไลน์ ยี่สิบยี่สิบสี่
ก็จริง
ชั่วโมงเราทำที่ไหนก็ได้
นั่นแหละครับพอพอเลิกทุ่มหนึ่งก็อาจจะรถหายติดพอดี ที่นี่เท่าที่เห็นเนี่ยสวัสดิการพื้นฐานเนี่ยนะครับอาหารการกินนี่ค่อนข้างเพียบพร้อมนะตรงนี้มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการพนักงานที่นี่
คือว่าสวัสดิการของ Shopee เราถ้าถ้าดู basic อ่ะเรามีครบละประกันสุขภาพอะไรต่างๆออฟฟิศมีอ่ะมีที่นอนมีที่นวดมีอะไรเงี้ย
อ่าโอเค ฮะมีที่นวดด้วยเหรอครับเมื่อกี้เนี่ย
มีมีมีห้องนวดด้วยค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ แต่สิ่งที่เอาว่า Shopee
แกมมี่ไม่เห็นมีเลย
แต่แต่เอาว่าสิ่งที่ Shopee ให้ความสำคัญนะก็คือเราเรามีการเจียด budget ให้กับพนักงานกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเป็นก้อนหนึ่งเนี่ยค่ะที่สามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้เป็น engagement activity
อืม ครับ อืม อืม
สมมุติว่าออมีทีมทีมออสิบคนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบโอ้โหครึ่งหนึ่งเป็นพนักงานใหม่ ซึ่งเราไม่รู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
อืมอืม
team building กัน ก็คือโอเค let's say ไปเล่น
ครับ
surf ไปตีแบดไปกินข้าวไปื
อ ม
เพนบอลไปไม่รู้ไปไปทำอะไรก็ได้
เออเออ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะสามารถที่จะมาเคลมกับบริษัทได้อะไรเงี้ยค่ะ
เหรอครับ
ใช่
โอ้แจ๋วมากเลยฮะ
เออเพราะเพราะเราอยากที่จะสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าเราอยู่ด้วยกันในออฟฟิศอย่างเงี้ยวันละอย่างน้อยแปดแปดแปดเก้าชั่วโมงเนี่ยคือเราต้องมีอะไรนอกเหนือจากงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรา
อืม อืมอืม
encourage พนักงานให้ทำ
อืมอืมมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมเคยเห็นในหนังฮะบางบริษัทเขาไม่ให้เป็นแฟนกันในออฟฟิศครับ ATM ใช่ไหมเออรักเออเลอร์นะเขาห้ามแบบเป็นแฟนกัน
กดหาอะไรวะ
Shopee มีปัญหานี้ไหมหรือมีกฎอะไรแบบนี้ไหม
ความรักเราห้ามกันได้ด้วยเหรอคะ
นี่
<laughs> ความรักเราห้ามกันไม่ได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหานะมีกฎระเบียบอะไรที่พิเศษหรือแปลกกว่าที่อื่นไหมหรือ
อันนี้หูอันนี้ sounds very policy นะ คืออย่างเช่นแบบเราห้ามเปิดร้าน เปิดได้แหละ แต่ต้อง declare เงี้ยของ
อืมแต่แต่ผมว่าอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องปกติก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
เป็นเรื่อง ปกติ ใช่ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือกระบวนการในการรับสมัครผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีสี่เลเวลเลยกว่าที่จะได้เข้ามาเป็นพนักงานพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าแต่ละเลเวลนั้นมันคืออะไร
คือจริงๆแล้วมันอาจจะฟังดูละเยอะเนาะต้องสี่ขั้นตอน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่เราบอกคือเราหาคนที่ใช่จริงๆ
ฮะ ครับครับ
step แรกก็คือสะส่งสัมภาษณ์มา เอช อาร์ จะเป็นคน pre screen
โอเค
เขาก็จะโอเคอธิบายแหละว่าเอ้ยตำแหน่งที่คุณรับมาเนี่ย
อืม
ตำแหน่งที่คุณสมัครมาเนี่ยทำอะไรบ้าง
อืม
requirement ประมาณไหนคิดว่าทำได้ไหมอ่ะพอผ่าน
ครับ ครับ
เอช อาร์ เสร็จแล้วก็คือจะไปเป็นหัวหน้างาน ซึ่งหัวหน้างานเนี่ยบางทีเราอาจจะมี หนึ่งถึงสอง คนแล้วแต่แล้วแต่ตำแหน่ง
โอเค
คือถ้าสมมติเพราะว่าจริงๆเราเราก็ทำงานค่อนข้างแบบเยอะกับกับเหมือนเป็น open space เป็นอะไรเงี้ยคือเราก็บางทีก็มีเอ่อ
อืม
inter team interview ด้วยเหมือนกันเพราะมันก็ต้อง work together นะคะแล้วก็รอบสุดท้ายก็คือจะเป็นหัวหน้าแผนก บางคนอาจจะมีในแง่ของ test ให้อย่างเช่น ถ้าสมมติเอามาสมัคร บี ไอ บี ไอ คือ business intelligence
โอเคซึ่งทำอะไรฮะ
คือทำพวก data
อ๋อโอเค
เราก็ต้องทดสอบแล้วเอส
ข้อมูลต่างๆโอเค
คิวแอล ทำได้ไหม Excel ทำได้หรือเปล่า เราก็จะมี test ส่งไปให้เขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สอบความถนัดใช่ไหมว่าทำได้จริงเปล่า
ใช่ใช่มันก็จะมี functional อะไรบางอย่างสำหรับบางบางบาง
อืมอืม
role
ฟังดูก็ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ใช่ไหมฟังดูก็ผมว่าก็เป็นเรื่อง basic แล้วในกรณีนี้อันนี้ถามเสริมกันแล้วกันนะฮะในกรณีที่ เมื่อกี้บอกว่าเหมือนการเลือกแฟนใช่ไหมการเลือกพนักงานเหมือนหาคนที่จะแต่งงานด้วยมีพวกอยู่ก่อนแต่งฮะคือพวกเด็กฝึกงานฮะอยากมาลองอยู่ก่อนที่นี่มีไหมฮะมี
มีค่ะเรารับฝึกงาน คือเรามีโปรแกรมชื่อว่า Shopee Apprentice Program
โอเค
อ๋อเราก็จะมีการดูแลวาง role ให้ คือที่นี่ฝึกงานจะไม่ได้มาถ่ายเอกสารและชงกาแฟแน่นอน
อืม ซื้อโอเลี้ยงอะไรก็ไม่ใช่นะฮะ
ไม่มี
อืม
คือพนักงาน intern ที่เนี่ยเราใช้เหมือนพนักงานทั่วไปเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่าง Shopee เองเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์ขนาดไหนอายุเท่าไหร่เราไม่เราไม่ได้หมาย เพราะว่าอย่างอย่าง e-commerce อย่างเงี้ยออไม่สามารถหาใครที่มีประสบการณ์สิบปีในการทำ e-commerce ได้อะ
อืม อืม ก็จริง
ทุกคนใหม่หมด
อเองยังทำมาเจ็ดปีเลย
<laughs> intern เนี่ยถ้าใครได้ถ่ายเอกสารหรือว่าชงกาแฟเนี่ยมาหาออได้ <laughs> เดี๋ยวจะไปจัดการ
เอาละครับหลังจากที่ได้ฟังกระบวนการทั้งหมดไป ผมมีน้องคนหนึ่งฮะเป็นตัวแทนจาก ATimemedia นะฮะน้องคนนี้เนี่ยใช้จ่ายกับ Shopee ไปมาไม่น้อยเลยทีเดียวเขาก็เลยหวังว่าถ้าได้เข้ามาทำงานที่นี่อาจจะมีการถอนทุนคืนบ้าง <laughs> หลังจากที่เสียเงินให้ที่นี่มาเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้น้องจาก เอไทม์ท่านนี้เนี่ยนะครับมาผ่านกระบวนการการสมัครงานที่นี่เพื่อจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นเป็นตัวอย่างว่านี่แหละประมาณนี้แหละที่คุณจะเจอถ้ามาสมัครที่นี่นะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค
ช่วง ส่งไปสัมทดลองสัมภาษณ์งานให้ทุกคนได้เห็น feel รู้แนวคำถามแบบ Exclusive ก่อนคุณจะมาสัมภาษณ์จริง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าห้องที่จะใช้เป็นห้องสัมภาษณ์พนักงานใหม่ที่อยากจะมาทำงานที่ Shopee นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีเป็นพนักงานที่ ATimemedia แต่อยากมาลองสมัครงานที่นี่ดูนะฮะคุณฝ้ายนะครับมาเชิญมาฝ้ายมา
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝ้ายทำอะไรอยู่ที่ เอไทม์ ตอนนี้สวัสดีครับ
อ๋อฝ้ายเป็น เอ อี ค่ะอยู่ที่ ATime ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยคือมาสมมุติว่าตัวเองเป็นคนที่อยากมาทำงานที่ Shopee
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะมาลองสมัครดู
ใช่ค่ะ
ถ้าสมัครแล้วปรากฏว่าผ่านจะลาออกจาก เอไทม์ เลยไหม
<laughs> ค่ะแล้วออกเลยค่ะอุ้ยหยอกหยอกเราเล่น
อ่ะ <laughs> ปกติใช้บริการ Shopee เยอะไหมบ่อย
<laughs> โอ้ หนูเป็นแพลตินัมนะคะ <laughs> เราเออหนูเป็นจริงๆ
<laughs> เฮ้ยโอเคโอเคแปลว่าน่าจะมีข้อมูลเยอะ
<laughs> ใช้เยอะใช้เยอะใช่ค่ะ
ถ้างั้นก็ขอให้โชคดีป่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เชิญครับ สวัสดีครับ
เย้
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าจบแล้วปรากฏว่าสมัครงานอยู่ที่นี่จริงๆจะขำมากเลยนะครับ เอไทม์ พนักงานหายไปหนึ่งคนเฉย
ค่ะชื่ออนะคะออ่างสองตัวแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะชื่อกุญจิราสิริสัมพันธ์ค่ะชื่อฝ้ายค่ะอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อยู่เอ่อ จี เอ็ม แกรมมี่ค่ะ ATimemedia ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ
เอ่อ เอ อี ค่ะ Account Executive ค่ะ
เอ่อทำมาได้นานขนาดไหนแล้วคะ
ประมาณห้าปีค่ะทำที่นี่ที่แรกเลย
อ๋อก็คือจบมาแล้วก็ทำที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาทำ เอ อี อะคะ
จริงๆจบมาค่ะไม่ตรงสายเลยแล้วก็ลองหาเออเริ่มจากการที่อยากทำที่ไหนก่อนนะคะแล้วก็ลองหาดูว่ามีตำแหน่งไหนว่างก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้น่าทำอะค่ะใช่ ก็เลยสมัครตำแหน่งนี้ค่ะ
โอเค ชอบอะไรไม่ชอบอะไรในงาน เอ อี ปัจจุบันบ้างคะ
คือจริงๆงาน เอ อี ค่อนข้างสนุกเลยค่ะพอได้เจอผู้คนได้ติดต่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ไม่ชอบอาจจะเป็นตอนที่อาจจะแก้ปัญหาเพราะปัญหามันจะ
เยอะใช่ไหม
อยู่ดีก็เกิดขึ้นมาได้เลยใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมอืมโอเคทำไมถึงอยากทำงาน Shopee คะ
เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เอ่อกำลังมาแรงมากในตอนนี้แล้วก็อยากลองทำเป็นเกี่ยวกับพวกอีคอมเมิร์ซอะค่ะ
โอเค
ใช่
ข้อดีข้อเสียตัวเองมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีนะคะก็คือเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างเรียนชอบเรียนรู้อะค่ะแล้วก็ไม่หยุดที่แบบไม่หยุดที่จะเรียนรู้ใช่ก็คือถ้าสอนมาคือรับได้หมดเลยแต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่คิเอ่อคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเก็บความเครียดไว้จนแบบบางทีมันก็กระจะกระทบกับชีวิตประจำวันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมอันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ถูกหวยอ่ะไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันที่หนึ่งเราได้เงินสิบล้านบาทเราจะไป
สิบล้าน
สิบล้านเนี่ยเอาไปทำอะไร
อุ้ยเคยคิดอันนี้คิดบ่อยเลยค่ะ <laughs> ถ้าสิบล้านใช่ไหมคะก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งอาจจะแบบให้คุณพ่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออจริงๆสิบล้านมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็อาจจะต้องแบ่งไปลงลงทุนค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะแบบอืมอยากได้บ้านก็อาจจะไปซื้อบ้านนิดนึงแต่ส่วนมากเราก็คือเราต้องเอาเงินก้อนเนี้ยไปลงทุนให้มันงอกเงยขึ้นมาได้
ถ้ามองตัวเองในสิบปีข้างหน้า imagine ตัวเอง
สิบปีข้างหน้า
อาจจะห้าปีก็ได้สิบปีอาจจะนานเกินไปห้าปีข้างหน้า
ประมาณสามสิบกว่า
เราทำอะไรอยู่ถ้าถ้าเราหลับตานึกตอนเนี้ยคิดว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้
อยากเป็นคนที่เหมือนมีเอ่อจุดยืนของตัวเองชัดมากกว่านี้ค่ะคือตอนนี้อาจจะเป็นพนักงานบริษัททำตำแหน่งประมาณนี้แต่ว่าถ้ามองไปอีกสิบปีอยากอยากอยากให้ตัวเองเหมือนแบบดึงสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วก็ทำได้ดีอ่ะคือเหมือนทำให้ตัวเองแบบทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำได้ดีอะค่ะ
อืม อืม อืม
ณตอนนั้นใช่แต่แต่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ไม่แน่ใจ <laughs> ใช่
ยังไม่โอเคก็ยังค้นหา
ใช่ค่ะ
หลายๆอย่างอยู่โอเคโอเค
ยังค้นหาอยู่
ซีเรียสอย่างที่คิดไหม
คือรู้สึกว่าตอนแรกคือเครียดมากว่านี้เยอะเลยค่ะแล้วก็เตรียมตัวมาแบบค่อนข้างแบบว่าเต็มที่มากแต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงอะค่ะคุณออก็คือน่ารักมากคือมันทำให้บรรยากาศอะค่ะก็คือเหมือนแบบพูดคุยกันนั่งนั่งคุยกันเป็นสัมภาษณ์ที่แบบว่ารีแลกซ์ขึ้นนะคะใช่
คิดว่าจะผ่านไหม
คิดว่า คิดว่าผ่านนะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ได้อยู่นะคุณฝ้ายเอาว่าดูเป็นคนที่ชอบอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เรียนรู้ชอบเรียนรู้เร็วซึ่งเอาว่าอันเนี้ยหนึ่งคือเหมาะกับ Shopee มากๆแล้วก็ในเรื่องของการที่แบบเวลาพูดอะมีความฉะฉานมีความแบบ communicate ได้เข้าใจเคลียร์ว่าโอเคเลย
แล้วทีนี้พวกคำถามที่ถูกหวยสิบล้านอย่างเงี้ยถามเราถามเพื่ออะไร
คือจริงๆเอาถามพวกเนี้ยจะจะอยากรู้แหละว่าเป้าหมายในชีวิตเขาคืออะไรถ้าสมมติวันเนี้ยเขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงินละเขามีเงินละสิบสิบล้านอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าอะไรคือจะเป็นสิ่งที่เขามองหาในชีวิตอย่างเช่นเขามองหาตัวตนนะ Shopee อาจจะตอบโจทย์ตรงที่แบบเฮ้ยเรามีหลากหลายเรา Shopee เองเนี่ยบริษัทสามารถที่จะมาตอบโจทย์พนักงาน
เหมือนเหมือนกับเหมาะกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ในแง่ของ ใช่ใช่ในแง่ของ long term ไม่ใช่แค่โอเคอ่ะพนักงานมาได้เงินเดือนจบอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว long term เราสามารถที่จะ ตอบโจทย์กันได้ประมาณไหน
นั่นคือ Good Jobs ของวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปให้เราพาไปทัวร์ออฟฟิศไหนบริษัทไหนที่คุณอยากจะไปทำงาน คุณอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับ เราจะได้ไปติดต่อแล้วก็พาคุณไปทัวร์แบบนี้ ส่วนใครที่วันนี้ได้ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โห อยากมาเป็นพนักงานใหม่ของ Shopee เหลือเกิน อยากได้สวัสดิการแบบนี้ อยากได้อยู่ตึกสวยๆแบบนี้ก็ลองแวะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ careers dot shopee dot co dot th หรือจะเข้าไปดูที่ LinkedIn ของ Shopee หรือดูประกาศรับสมัครงานใน JobsDB อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูซิว่ามีตำแหน่งที่เหมาะกับคุณหรือเปล่า หวังว่าคุณจะได้มาเป็นพนักงานใหม่ที่นี่ได้ทำงานในฝันกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอไปที่วิวในฝันของผมก่อน เนี่ย ถ้าได้ทำงานที่เนี่ย จะไม่ทำงานเลยจะนั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย แล้วก็รอรับเงินเดือนอย่างเดียว